อืม
มีอะไรบอกกูได้นะ
แล้วมองไงอ่ะ จ้องตากันแล้วท้อง
คล่องอ่ะ
นะ คล่องยังไงวะ
คล่องใจอ่ะ
จะงัดเหรอ
เออ
แจ็ค
ไม่ของ
นัดอะไร
รอนานมันเอามาให้ Excel กูมา5ใบทั้งที่เด็กไม่ใช้ Excel เกิน
เอาอีก
เอ้ย
กันนะ
เปิดเกินกูลืมมันเปิดเกินสามไอ้สัตว์
มัน ไม่ได้ปั๊ม Excel ไงกูเล่นปั๊ม Excel
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวนะไปมาต่าง
ใช่ไหมเด็กมันควรจะเป็นอย่างนั้นป่ะแบบ
ไหลกันแล้วกดแดม
ปั๊มเว็บกว้างๆใช่ป่ะเรางัด
ไม่รู้ไม่ได้เล่น
ใช่ไหม ควรจะกด reverse ที่ได้ถูกป่ะ
เฮ้ยพี่ชอบเห่เหรอ
เหรอ
ไม่กดเทคแวน
ไม่รู้
ไม่ทำไมพี่ไม่ต่อไว้หลังอะ
ทำไม
แต่พี่ผมแดมเยอะผมก็เล่นได้เยอะนะ
เดี๋ยวกูเล่นอย่างเมื่อกี้มันถูกหรือมันผิดวะกูก็ไม่รู้เหมือนกันเลย
ก็กดเทคแวนมันจะได้บังคับตีแวนไง กดเทคแวนกันเลย
ไม่ได้ฟัง
เพราะว่าผมดูเลียเข้าสู่เหมือนกัน
ไม่เคยเห็นการโปรโมท
อ่า
ทีเรามีสองแล้ว
ได้
ไม่กด
18
นั่นเลยเข้าเลย
ทำไม แล้วพี่จะได้ผลตอบแทนอะไรจากการให้น้องยืมฮิวเกรดสาม
โอ้ย
ทุกอย่างมันต้องขึ้นกับค่าใช้จ่ายเนาะ
เออพี่ซื้อมาทั้งสองชุดเลยเว้ยเนี่ยพี่เสียตังค์ตั้ง80
อุ้ย
มันจะยืม
กว่าบาท
อีกตัวโทษ
คิวจะสามอะไรมึง
ลอยย่อ
รอยัล
นะ
40 บาทครึ่งราคา
ไอ้เหี้ย
14บวกไอ้
มีดินเดนอยู่
เป็น 19 19บวก5 24
เอาค่าเช่ามา ไอ้ยืม
เบื้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่คือคอลงมาแล้วมันโดนล็อกไง
เบื้อง
เอาค่าเช่าเป็นซื้อน้ำให้กู
อ่ะ
แก้ว
เอสการ์ดก็ได้ไอ้เหี้ยแต่เอสการ์ดกูกด
ขวดเลยเหรอ
ไม่เป็นไร
ชนะได้
อ่ะ
เพียวเล่
กูก็แค่ไม่กดแค่นั้นแหละเสียดายว่ะเหี้ยเอ้ย
ขวดละ 48 บาท
เพียวเล่
ไอเชี่ยแม่งแพงกว่ากู 40ไม่เคยงงเลยอย่างนี้
ไอ้เหี้ย กูนึกว่าเพียวไลท์ถ้าเพียวไลท์ยังคุยกันได้
มันแพงกว่ากูเกือบ
ตัวใหญ่ตัวตีอ่ะ
เข้าได้เข้า
8 บาทเลยนะ
ไม่เอาละกูเอาที่หรอมองเฟอร์
ก่อน แหมยิ้มแม่เดียม
โอ้ ยน้ำแร่ราคาชา
รอไปละ
มองโฟ10 บาท
ไม่กูเอาขวดใหญ่
จริงๆกดเทคได้นะ
20
แต่ว่ามันจะเปลืองไงหรือว่า
มันยังไม่คุ้มยังไม่ได้ขึ้นไง
เปลี่ยน
แต่
ยังไม่
เปลี่ยนเป็น
เอาเธอ
ขึ้นเขียว
สี่
เอามาให้เธอพี่หรือว่ารักกัน
ฟอส ถ้าขึ้นเกียร์จะคุมอยู่
สาม
แล้วก็
ตอนดูมือ
โอ้ดีไหมนะ
โอ้พี่ให้ทางเด็กเลย
ให้ทางเด็กเดินเหรอกูตัดขามึงดีกว่า
ไอ้ล้มแล้วค่ะ
โอ้โหพี่โหดร้ายยัง
เออสุดท้ายมึงก็ต้องไปเดินชนกันในงานอยู่ดี
แต่ยังไงพี่ม่อนเขาต้องหาอะไรมาตอบแทน
ไม่
แล้วสรุปไอ้เฮียมันไปไม่ไป
ไม่
ไป
สุดท้าย
ทิ้งมือ
ไปแหละ
ก็ต้องไปเดินชนกันในงานอยู่ดี
รอไหม
เขาก็ไม่รู้ว่าแม่งยังดูก้ำก้ำกึ่งๆอะไรของ
เพราะฉะนั้นกูตัดขามึงดีกว่าฟาดมึง
โดนล็อกช่องนี้
แม่งก็ไม่รู้
ใช่ไหม
ไม่เห็นมาซ้อมสักที
แล้วพี่คนนี้ก็พิการเลยเฮีย
วันนี้ก็ชวนมาแม่งบอก
กูว่างานนี้งานสุดท้าย ม่อนอ่ะ กูว่าน่าจะเหินฟ้าท้าดิน
ไปไหนอ่ะ
เหินฟ้าเข้าหีวุ้ม
ผีสวยจังเลยไม่ใช่
เหี้ย แหวกรูมุดบูบูบู
หมาป่าเดียวดาย
อองยังไม่ทำอย่างนั้นใช่ไหม
แปดเว้ยมันไม่แห่เว้ย
ก็
ลองมันมีหีดิไหมก็ทำ
โอ้พี่มันมีแต่มันหมกไว้อยู่
รอ
เอ้า คนมีมารยาทงาม
เข้าเทิร์น
เยสสวัสดีครับอ้วน
เย็ด
ว่าจะทาไป
โอ้โห
สาม
ไม่เคยเทดี
เอาเข้าโซนหมดเลยจวนหนึ่ง
ลองไม่เคยเทสดีทำผมทรงแสกกลางไอ้เหี้ยใส่กางเกง
เทค
กอเส้นพอดี
ยีนทรงช่างไอ้เหี้ยใส่เสื้อดำแขนกุด โอ้ ว่าแล้วคือเลย
18 26
เข้ามาเลย
เดี๋ยวเราปล่อย
กูต้องมาฟังเฮีย
ให้กูผ่านไปเถอะไอ้เหี้ย
ต้องมาฟังเฮียอะไรอย่างเงี้ยวะ
โอ้ย
จะให้กูเคาน์เตอร์มันเหรอไอ้สัตว์
เทค
ไปคุยอะไรเหี้ยเลย
เลส
ปล่อยให้ปูไปเถอะ
ยัด โซชาสาม
ไม่ไปอ่ะ
18 23
ก็เตยรอยทีอ่ะเปิด
เปิดสามใบใช่ไหม
เปิดไปเถอะไอ้เหี้ย
15,000ก็พอ
กูสั่งก็อ่ะเอากูไปถอยเข้ากู
ไม่
ไปก็
หมดกองกูแล้วไอ้สัตว์เลย
วันนี้หิวข้าวอ่ะ
อะไร
รู้สึกแบบ
จอ
เฮ้ย
จอเดี๋ยวมาเล่นเนี่ย
จริง
โอเค
ร่างกายขาดฮี
งัด นี่
ไม่เกี่ยวใครอ่ะ
ขยับ
22
เจียวค้างคืนตั้งแต่เดือนก่อน
เออ ไอ้นี่มันหาของแดกไอ้ท่าน
เอ๊ะกูต้องทิ้ง
ไม่หิวยังไม่ได้กินข้าวเลย
ไอ้นี่แล้วก็เปิดกองเล่น
กูอยู่เหมือนกันแทงหัวมึงได้ไหม
แล้วก็สับเพราะว่าเอาของกูหมดแล้วเออ
อ้าว
ไปครับ
แล้วก็โดด
หิวเหมือนกันแทงหัวมึงได้ไหม
โดดไปนี่
ลงนี้
ผมไม่ได้เป็นเมน
อ้าวไอ้สัตว์ไอ้ลามปามเดี๋ยวนี้ไม่เห็นกูเป็นพี่แล้วเนาะ
ไม่ได้
คนเรามาเออ
มันยังไม่เห็นกูกับ มันยังไม่เห็นกูกับไอ้นี่เป็นพี่เลยพี่
คนเรามันต้องแยกทางกันแล้วล่ะไปหาร้านแล้วน้องวิ่งไปละ
เดี๋ยวนี้มันไปใหญ่แล้ว จบงานเนี้ย
สี่ตัวนะตัวนี้
รู้กันไอ้สัตว์
เขาบอก
อ่ะ
จริงๆเขาบอกว่ามันไอ้นี่
ถึงเวลาต้องแยกทางกันเดินแล้วสินะ
เออพี่โป
มันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งระหว่างดูกองกับดูดอก
ของที่ฝากไปออกไหม เออออก
มันไอพี่โป
เนี่ย
ไปจวน
ไอเทคไอเทียนั่นคือมันเปิดกองดูก่อนได้ใช่ป่ะหรือว่า
ไม่ได้มึงต้อง target หนึ่งอย่าง
ไม่ได้มันไอเซลจัวก่อน ไอเซลจัวก่อน
ไม่หมายถึงว่ามันเปิดมัน
ไอหาอาโกเวลอะ
ไม่ได้มึง target หนึ่งอย่างเท่านั้นถ้ามึงเปิดกองลมก็คือลม
ของทุกอย่างกูมา
เออเขาเปลี่ยนเหรอหรือว่าไงมันเป็นอย่างนี้
ไม่ได้เขาเปลี่ยนไปอยู่แล้ว
เฮ้ยของทุกอย่างกูมาแล้ว
มันไม่เหมือนแต่ละบาง deck
กูมาก่อนละเอาละ
เพราะมันใช้คำว่าหรือ
จั่วลมคมกิบ
ทำมัน
มึงดูมูลาได้ไงมูลา
มูลามันได้สองทาง
มูลาได้
อ๋อมูถ้าเห็นแบบมูลาไม่ได้สองทาง
ก็ไหนไม่ได้กูเคยถามแล้ว
บอกว่าน้องเลือกแล้วก็เลือกเลยนะครับ
14
ออกฟิชโช
ถ้าน้องเลือกผิด
ชีวิตน้องก็เปลี่ยน
เย้17
เลือกดีๆนะน้อง ระหว่างอากาเวนในดอกโง่ๆกับอากาเวนที่ไม่รู้อยู่ในกองหรือเปล่า
สเปรย์ของเป็นตัวไหน ตัวนี้กับตัวนี้เนาะ
ใช่แล้วก็มูลา
เลือกดีๆนะน้อง โอ้ยกูโดนเริ่มก่อนตลอดเลยอ่ะไม่หนุกเลย
ไปเริ่มมอดแล้วตอนนี้ลิบลี่แล้ว
ไม่ได้โดด
ลิบลี่
เปิดสี่ป่ะ
อย่าตีกูนะ อย่าซอยกู
แต่คนนี้เจ็บ
ปากเสียนะ
จบเกมนี้ว่า
ไงดำ
ได้ อันนี้10,000เป็นสองได้
เทคโดด
อืม
จบเทคลูก
สกิล ให้มันสับกองก่อนไหมใช่ป่ะ
เฮ้ยกูมี 17 นี่ใช่ไหม17
สอบกอง
27 37 22 32
เปิดคอ
สองได้ถูกแล้ว
ไปให้สุดแล้วหยุดที่โดนล็อกออบอร์ด
ไปให้สุดขอบฟ้า
เสียวๆเลย
สอง
ล็อก
ได้เดียวเข้า12,000 ได้
จะไม่มองย้อนมา
เสียวๆเลยดาน
จะมุ่งไปถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่
มึงก็เอาซะสุด
ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า
22 ไป
จะไม่มีใครมาฉุดหรือมีแรงมา
กูต้องให้ไอ้เหี้ยชิวหมื่น
เฮ้ยเหี้ย
หยุดเรา
27กับ27
ได้
เบลอ
เออดีด้วย
เบิร์ดธงชัย
ต้องปล่อยมือ
มือ
มึงต้องใช้พ่อไงแอร์คาราบาว
บอก
ขอ5,000
เราได้ไม่เหมือน
ยังเบอร์ต้องใจโปง
ทีนี้เลยออกเล่นเป็นมือฟี่พี่โฟเล่นมือฟี่อยู่
น้องชายเราได้เหมือนกันมึงได้ที่ฮิวคีเลยเมื่อกี้
มันบอกฝั่งตรงข้ามมันเกียร์สามเลยวะ
ฟอนเดียวปล่อยเมื่อกี้
อะไรผม
แล้วมึงได้สองคลิกส่วนเลยไอ้เหี้ย
อะไรไม่ใช่แดนเลยที่
เขาจะดึงสิ่งที่ผมรักไปแล้ว
ไม่กลายเป็นแค่นี้เกียร์สามยังไม่บอก9,000 เพราะฉะนั้น
ใช่
มึงจะโกงกูเหรอ
เออกะว่าจะอยู่
โง่ครับ
14 เอ้ยแดมนิ่งนะทั้งนั้นอ่ะ
กดเทคปะครับ
12
คิดว่า
กดอยู่แล้ว
ล็อกใครอ่ะล็อกผมหรือเปล่า
โอเมิน
หน้าหลัง
ฟอนต์ไหมฟอนต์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 ไหนวะฟอนต์
ใช่
ไอ้เหี้ยไม่เข้าสักเลนเลยทีนี้
เฮ้ยพี่ความเห็นโกงว่า
อ๋อเข้าอยู่24
ตัวอะไร
ทำไมพี่ไม่ล็อกอย่างนี้ก่อนแล้วก็ค่อยเปลี่ยนมาล็อกอย่างนี้
ใส่ตัวเกสามสองใบแล้วก็
24
เอออย่างนั้นละอ่ะโอเคแล้วก็
โอ้ยเหี้ย
ยิงนะ
อ่ะแล้วก็
สบายยัง
เกสามใช่เกสามแคติน่า
เอ้ยตัวบ้านนี่ไป
เอเซ
อ่ะไป
หมด ระเบิด
ของฟอน
2
รับไปเลย
เก้ากัน
มืออย่างเน่าเลยวะ
เหรอ
รัว3ใบ1
เธอหน้าผมจะเอาอะไรตีพี่ผมไม่มีช่องแล้วน่ะมีอยู่
2 3 1ใบขึ้นมือ
23แหวน
ผมทำอย่างนี้ได้ปะ2 4 6 8ใบขาย4ใบใช่ไหม
23เลย
เทคแม่งเหมือนกู
เออ
1
23
4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4
ว้าว
เล็กอะไรโกง
เหลือตัวไลท์ใบเดียว
ใส่แย่ง
แล้วก่อน
ลงมังกร
กูต้องรวย
พี่บอกพี่ไปแล้วผมแค่นี้
23 23
จริงๆพี่กดอันนี้ได้ต่อได้นะเออเดี๋ยวว่าเพิ่งมาตัวหลัง
เอาจริงๆไอ้เหี้ยร่างขาวเนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้นะถ้ามึงจะไม่ได้ใช้ขนาดนี้
มันอยู่นานแล้วแต่เองล็อกสองช่อง
แล้วพี่ปลดล็อกไปเมื่อกี้ไง
ไปไหน
ไม่เองมันก็จะคอมาตรงนี้มันก็ไม่มีอะไร
ไอสัตว์มันใช้แค่ดันกับรีเวิร์ส
แต่เห็นเขาใส่ร่างขาวมันต้องเอาไว้ทำอะไร
โอเค
เอาไว้เผื่อที่ว่าแดมไม่พอเล่นเอาไว้เล่น
ปล่อยแวนเลย
จัวสี่
ร่างขาวแล้วก็ลงแถวหลังแล้วล็อก
23 33 4
เออมาเข้าอะไรกันอ่ะ
ดอพลังข้าง
อู้มัมมาเมีย
ยิวพลัง
ต่อไป
มัมมาเมียอยาก
อ๋อเหรอ
ผ่าน
ตีอยู่
มันอยู่ร้านการ์ดค่ะ
แล้วก็สอง
กูกับเมียมันก็เรื่องของกู
ตกตี12เข้า
ก็เลยอยากไปกินเลี้ยงบ้านพี่ไว้ต่อ
ฮะ กูไม่มีเมียไอ้สัส ปากสร้อยปากห้อยอย่างนี้
อยากมีเหรอ
นะ
14 แบบ
ไม่ก็
อยากมี
อยาก
กูก็ทิ้งพวกมึงเลย
ไปตอน3 ทุ่ม
เออ
ลงดาน
ก็ไปรับเธอตอน 4 ทุ่ม
ทางใครทางมันนี้
เหงเหงาเราเดี๋ยวเราเลย
มึงนี่มันสุดยอดจริงๆเลยว่ะ
เอาแน่นอนเนี่
หมื่น
ไลท์สองทิกเจ็บสามแดมอ๋อ
ย
อุ้ยสี่แดมได้ยี่อ่ะโอ้
สองได้
อืม
เอ้า
แม่
เดี๋ยวผมกำลังแทรก
ไอ้เหี้ย โต
ไอ้เหี้ย
โตได้อย่างนี้
เล่น
ได้ยิ้มชนะไม่เหอะไอ้สัส
เล่นเล่นที่มันไดไม่ออกเล่นที่นี่แม่งเหลืองกันแถวเลย
ข้อโส อ่า
5 บาทพอ
ตามสีเลย
อ้าวพี่รู้เหรอผมเกิดมา Excel
ผมเกิดมากับไอ้เรื่อง
ไม่จริงๆกูเล่น
สบาย
ใช่เหรอ
Excel แต่ไหนแต่ไรแล้วพี่
ไม่มันเลือกได้เมื่อมันเกิด
ขอ5 บาท
ตาก็จะ
เมื่อตี
กูเล่น Excel
ทำให้
เลือกเอาไว้บวก15,000 หรือบวก
กูขึ้นน็อตตลอดอะ กูจับฟ้ากูแพ้
สองได้นะ
สองได้
ไอ้สองของ นะ
Come on baby
จัวสี่แล้วนะเดี๋ยวคอมือสี่
อ่ะ คอมือสี่
22 32
ไอ้เหี้ยแม่งตัวสแปมมือใช่ไหม
อีกลูกหนึ่ง
เก่งปะ
เหี้ยเอ้ยแต่ของแรงๆ
เอาข้าง
มันคอต้องคืออะไร
ไอสัตว์แม่งย่อยเลยทีนี้
บาสหนึ่งโซบาสสาม
จบเหี้ยอะไรเกอร์
บาร์หนึ่งกับบาร์สาม
ปัญญาอ่อน
จั่วตามจำนวนช่องบรรยากาศที่
คิดกัน
อ่ะยิงก่อน
ว่างจากนั้นคอมือตามจำนวนการ์ดที่จั่วคอซ้ำได้
สองใบเลยป่ะหรือว่ายิงไปเดียว
ใบเดียว ยิงได้แค่ใบเดียว
อืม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 
ได้ได้
อืม
จั่ว
ก็คือคอฟรีเอาง่าย
คอฟรีอีสปอร์ต
ๆอืม
พอส่งไป
สามใบละ
ไม่ได้แบบ
เอาคอทับเลยเหรอ
ไม่
อืม
นั่นหรอนี่สาวไหนอะน้อง
นะเขาซื้อ
สาวไหนน้อง
ไม่ต้องกด
ของ
อ๋อโอเค
ไม่ต้องคอทับ
สวยจัง
เขาเป็นผู้ชาย
ไม่กดเทคหลังเหรอ
อ้าวเชียแล้ว
เออว่ะกดนี่ว่ะก็กดถูกแล้ว
เราขายไปเท่าไหร่
ก็ต่อเหลือ 90
ก่อนนะ
รีไทาย
เก็บบาร์นะแล้วก็
เราไป เราไปบ้านน้องเลยได้ไหมอ่ะน้องอยากเย็ดตูดเราไม่ใช่
ลง
ไอ้ต่อเหลือ90 รวมส่งปะ
เอายากเลยคุณผมว่าไม่ใช่
แล้วก็รับทำต่อ
ไม่ก็เขานัดรับ ในงาน นี่นะ
ตอนละ90
ก็เดินจั่วยัง
ลงคนนี้ใบแรก
พี่อยากจะได้อ๋อง
จั่วคนนี้บอกว่า
ไอ้เหี้ยจากเท่าไหร่นะ
เห็นเรียกการใบอื่นอะ
ลำก่อน
ลงบวก3,000 1
จาก 101
ให้ฟอร์ผมไหมจะได้ล็อกหน้าด้วย
2 3 3ใบบวก9
เราเรา
90
พี่
ไปวัน
ไม่
บอ
ไหนอ่ะ
โดนล็อก
กรับหน้างานแล้วครับขอ
พี่ว่าจะ
ฟอร์ไป
100ใบ
ไปวันเสาร์
เดียวมันไม่ทำให้พี่ตายหรอก
แวะไปซื้อไมเทิร์นแต่ไปช่วง
ตอบหนึ่ง
ก็คือกูต้องให้ไอคิมตัวกู
เริ่มเป็นจั่ว
ล็อกหนึ่ง
แล้วก็ปลดหลังไปล็อก
ชึบ
เริ่มแข่งกี่โมง
อ่า
เวลาแข่งปกติ
5 บาทแล้วมั้ง
กูต้องรีบตื่นสินะ
ยิง
skill ของน้องคนนี้
เออ
แล้วพี่ก็ได้ฟอร์สถูกป่ะ
ใช่
ใช่ได้หนึ่ง
เข้ากัน skill ของสุดหล่อคนนี้
เล่นรับละ
บาสหนึ่งเก็บเกรดสาม
ลงไปไม่รู้ว่ากัน
ทางนั้นเลย
ตัว
ข้างนี้เหรอ
จั่วสองคอ
ผมพี่
ข้างนี้
มือ
บัตหนึ่ง
เลือกจั่ว ก็จะเป็น
เด็กได้คอเป็นอีสปอร์ตมากเลย
เพื่อให้ล็อกหนึ่งใบแล้วพี่ล็อกโง่ๆใบหนึ่งแล้วพี่ก็มาปลดล็อกล็อกหน้า
เออแต่กูส่งเขาไงเออกูจ่ายแพงกูส่งเขา
26 26 36
ต่อ
เอา คอเป็นอีสปอร์ต
ขออนุญาตไม่พูดแล้วกัน
ปล่อยตัวฮิว
43
โอ้ยมือกูเป็นล้าน
ปล่อยตัวทิกเกอร์นะ
อู้
เดี๋ยวผมจะเล่นคอนโทรลแล้ว
สามที่พี่
กูบอกแล้วปล่อยตัวฮิว ใช่
เอาดิเก
5,000
ฮิว
เชี่ยอะไรวะเนี่ยทีมสามใบ
เดี๋ยว 5,000
เห็นคอสี่ใบตีละ
แต่หนองนี่เงี้ยเอ็กเซลแน่
พ่อมึงไอ้เหี้ย
กูเกิด
สามทิก
43
มาเอ็กเซลบอกแล้ว
สี่ทิกสองนิว
นะ
47
พ่อมึงอ่ะห่าน
เข้า
เห็นไหม
ไอ้เหี้ยตีใบดำเท่าเดิมคุยเหอะ
กูเกิดมาเอ็กเซล ไหนเอ็กเซลจัว
ไม่ใครมีเงือกปล่อยไหม
ตีไหมครับ
เงือกแหละ
เงือกไอ้โปรโมที่จะได้งานเนี่ยพี่
มือหนึ่ง
พี่รับพี่
โลโก้
ปล่อยไปแล้วชุดหนึ่งเลยชุดหนึ่ง
มีละพี
ยังมั่นใจด้วยไหม
เอาอะ
รอจบ
รอ
บอกเขาอะเอาไม่เอา
มาทำไม
ไม่เอา
เอาไหม
รอ
ไม่เอาไม่เป็นไร
จัว
200ไม่เอาไม่เป็นไร
เออ
กูเป็น กูได้อะไรจากเรื่องนี้มาใครรู้บ้าง
ไม่ได้ไอ้เหี้ย
มันก็บอกมาดิ200ไม่เอาไม่เป็นไร ไม่เอาก็ไปหาคุยอันอื่นนะครับบอกเขาถ้าไม่อยากได้คุยเด็กมัธยมก็เปลี่ยนใจได้นะ
แดนตัวห้า
คนมันจันไรกันนี้นะ
ดีมาก
ใจบาป
หยาบช้าไอ้เหี้ย
ร้องใจบ่า
กี่ครั้ง
อุ้ยไอ้เหี้ยรู้หมดเลย
ใจบาปหยาบช้า
น้องคนวิ่งกับแมทละ
ดาเมจมันแรงเกินน้อง
24
พี่ชายได้เวลา ลุย
เออโลก
ขอดินเดนหน่อยอะไรก็ได้ที่มัน
รอ รอ
โลกเจ็ด
ไม่
เปิดกี่ใบ3ใบปะ
เปโด
สาม
เหมือนพี่เม่นเลย
เตโดเฮียตีหนึ่งละ
FBI ไอ้เฮียนี่เปโดเด็ก
ไม่เกิน
FBI Open Up ไอ้ที่นี่เปโด
เปิดสามใบ
ถ้ามือไม่
ไม่เรื่องไม่เกินได้ใช่ไหม
ดูช่อง
ไม่เกินข้อกี่ใบกัน
ถ้ากูจับไปเจอกูแชมป์แล้ว
กูต้องรักไก่แล้วจังหวะเนี้ย
ไอ้เหี้ยทิกเกอร์3 ใบไอ้สัส
พอขึ้นสามไปกูต้องรักไก่ละ
เก็บไปเลยส่งได้นะ
เอาไป
ผมรีบสักขนาดนี้มันต้องออกแล้ว
แล้วไก่เฉยแล้วไก่อ่ะ
ดู
สองใบ
ไปเลย
เหนื่อยจัง
จบละ
โชว์ดิ
มันขายราคานี้ได้จัด
ได้ตอนไหน200
ดึงดิ
ทีเนี่ย
ฮะ
ไปดึง
ได้วันเสาร์
คนไหนคนหลัง
ซุบซบออกมา
แบบวันเสาร์ช่วงเที่ยง
ผมไม่อยู่คนหน้าหรอก
โยโย
จบเลย
โปรโมพรุ่งนี้สมมติถ้าไม่แตกอ่ะถ้าไม่แตกมันได้ซีดอย่างเงี้ยมันจะไม่ให้ใช่ไหม
อะไร
วันเสาร์อ่ะ
ทำไม
อีกหนึ่งกิฟต์
มันได้จบงานหรือว่า ถ้าสมมติเข้ารอบต่อไปหรือต้องไปรับ
ล็อกสาม เกือบ มันล็อกเสร็จมันสามารถขึ้นไหม
วัน ถัดไป
ก็ได้วันนั้นเลยแล้วก็มันก็จะมีรายชื่อมาวันอาทิตย์
ใช่ เอ้าอย่างนี้ถ้าวันอาทิตย์ได้อีกก็ได้อีก
วันอาทิตย์ได้อีกได้ไงเพราะวันอาทิตย์แข่งกันแล้ว
เข้าใจแต่มันจะได้อีกไหม
ไม่ได้ดิเพราะวันอาทิตย์มันเป็นของคนที่มีซีดอยู่แล้ว
ก็ถ้าเราได้ซีแปลว่าเราได้โปรโม 8 ใบ
เออ
อ๋อกูเข้าใจ
ไง
ใช่แต่
ไม่แต่ว่าไอ
แล้วไม่ไม่ไม่ คนที่เขาเข้ารอบไปอ่ะแล้วไอ้พวกที่เขาแบบสมมติมึงรับไป30คนเงี้ยไอ้พวก30คนนั้นที่ได้ซีไปวันเสาร์อ่ะจะไม่ได้ของจะรอได้อีกทีวันอาทิตย์
ได้ของอะไรคือได้การ์ด
หนึ่ง
promo
สอง
promo ไง promo แตก4ใบอะ
สาม
แล้วก็ไม่มีลำดับด้วย
เลื้อนเลย
เมาตีอยู่20
อ๋อก็คือถามเรื่อง promo อ๋อนึกว่ามันได้ทั้ง2
20 มือละ
วันไอ้2 วันเลยแบบวันนี้ได้ซีวันนี้ได้วันหนึ่ง
โอ้ ย อย่างนั้นก็มีคนยอมเสี่ยงอ่ะเสี่ยงตรวจเจอไม่ได้แล้วก็
22
ใช่ไหม
บายทิ้งแล้วก็เอาของ
เออ
แค่นั้นเหรอ
แค่ลงชื่อไป
โอ้ยรับบุญเงี้ยเท่าไหร่แล้วไอ้สัตว์
ตอนนี้มูลเล่าไอ้เหี้ย
สี่ใบเท่าไหร่เหอะไอ้เหี้ย
27
สามัญจัด โอ้พี่ไม่รู้เหรอไอ้เหี้ยของแบบเนี้ยมันอะไรมันเหลือมันอยู่ในบูธเกมนะพี่
21 21
สกิล
มึงคิดว่าเหลือไหม
ก็จริง กูว่าไม่เหลือ
คิดว่าเหลือไหม
อยู่ที่คนแข่งว่าแข่งเยอะแข่งน้อย
กูว่าเยอะ
22
สกิลบาร์ ขอท็อปกองออกมา
เชี่ยเลยแล้วเงือกก็เริ่มมาไม่ค่อยดี
เท่าไหร่
21 21
แล้วพี่ไม่ไปแข่งของพี่เขา
แบบนี้
วันไหน
อาทิตย์
ไป
เอาเทคซิโคเนียม
เออแล้วพี่จะไปเอาเงือกจากผมอีกเหรอ
ฮะ
เทคซิโคเนียม
เอาฟอนต์
แล้วฟอนต์ได้โอเคสวย
ไอ้ทำไมได้ฟอนต์เก่งอย่างนี้วะ
เอ้าเอาเงือกทำไมอ๋องคืนนี่ไปหมดแล้วนี่ นี่ยืมอ่ะ
ค่ายืมไปเดือน
สี่สาม
กูให้มันยืมยาวยันเดือนนู่น
สองครั้ง
จนกว่าจะเริ่มแข่งที
อ๋องเชื่อกู
ไม่กล้าไม่กล้าใช่ไหม
อ๋องพอแล้วมึงใช้นี่เขาหมดพอแล้วไม่ต้องยืมไอ
เฮ้ย สองที่แล้วเหรอ
เรียบร้อย
พี่ออนแล้วเชื่อกู
คนนี้
กระเทือนกากไอ้เหี้ย
จริง
มึงไปเอาของไอออกมึงไปเอาของไอมอน
สัญญาปีศาจ
มึงเชื่อกู
ดอ
เล่นบูธเลย
สัญญาปีศา
มึงมาเล่นบูธ
จ
เดียว
มึงจะเอา200ไปโยนทิ้งลงคลองอ่ะนะ
29 38
มึงหันไปข้างหลังอ่ะร้านพี่คอปหลังคลองอ่ะมึงจะโยนทิ้งจริงเหรอ
38
เหี้ยก็มีแต่ promo ที่ใครก็ไม่เอาก็ไม่รู้โยนลงคลอง
ทิ้งเปิดสาม ทิ้งเปิดสาม
ค่ะ ค่ะ
29
เหี้ย
ไม่ได้
3
โคตรเป็นอ่ะ
ของขอ
34 43
ทิ้งเปิดสามลาก
43 46 46
โคตรเป็นอ่ะ
43
แล้วมันคงถึงเวลานั้นแล้ว
ลากมือ
เย็ด
โคตรเป็นอ่ะ
ขอน้อยทูบีน้อย
มึงว่าไงวะ อ่ะ
พี่ไบร์ททำของคอนเกตให้พี่ตองพี่ตองก็เอ้ยดีใจแต่พอกูฝ่ายขอถ่ายรูปกับไอปอนไอปอนไม่กล้าถ่ายอ่ะกูพี่ปอนกูเขิน
เท่าไหร่นะ
18
ทำเขินทำตั้งเลยอ่ะ
ไหนเนี่ย4 4 4 3
อันไหนที่อยู่ไว้
4 6 4 6
อ่ะตีอยู่อันนี้เปิดสามเจนี่อันนี้ลากมือนี่
มันก็กาดพอแหละแต่กูไม่อยากเสียมือเล่นเลย
โอเคอย่างน้อยเวฟมันก็หมดแล้วมันไม่มีคนไทยแต่ไอสัตว์แม่งโคตรแรงเลยเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวหนึ่ง เด็กนี้มันไม่มีเว็บแล้ว
แล้วกูตกไม่ทิกด้วยไอ้เหี้ย
ได้เข้า
กูได้ฟอนต์นะ
43
มึงดูเชื่อกูเปล่าตรงนี้กูได้ฟอนต์ เชื่อปะ
ไป
ไม่อย่าไปกูอย่ามึงดูเชื่อไหมว่ากูได้ฟอนต์
เชื่อไหม
ไป
ที่เหลือ46
46
เฮ้ย
ยัง
เราได้ไปต่อ
อิวรอดไปต่อ
มันได้ไปต่อ
เมื่อกี้เว็บสุดท้ายคือ
ต่อสุดท้าย
บังคับปล่อยไม่งั้นอากาศยากละ
อะไร
19
ปล่อยซะ
นับก่อนเหลือในกล่องไหม
ปล่อยซะ
เหลือรอ
บิดแม่งเลยอะไรโปรโมเงือกที่เราดีลกันไว้
เหลืออยู่มั้ง
เอาเหลือก็ปล่อย
นะ
รู้ว่าเท่าไหร่
แล้วแต่ออก
ไปกันต่อ
เอ้ย 28 นี่หว่า
ของจะว่าไงก็แล้วแต่
ใช่ 28
ปล่อยเจอ 5 ใช่
เราไปขายก็ได้
ไม่บิดหรอกเพราะว่าผมไม่ได้ดีขึ้นไป
ไอ้ 23
ไม่ 28 เอง
ข้างล่างไง
27 27
จะยืมอะไรยืมกัน
23 28พัน
ไม่ไม่ได้บวกพลังเหรอ
เว็บท้ายปะ
5,000
เว็บ
ได้
ไม่พอ
ท้าย
อะไรได้ทุก
ขอหมื่น
23
เด็กกันน้อง
ถ้าพี่เติมยาว
เว็บท้าย
ไอ้เหี้ยมือแม่ง
ขนาดนี้
ได้ทุกเด็กกันน้อง
2 2
วันฮิว
5,000ขอหมื่นอีกแล้วขอ15,000ด้วยซ้ำ
ไม่
แม่งขึ้นแต่
ไรดอ
หลับ